สิบเอ็ดบทสวดมังคลาสุปตังเอสอะเสวนาจะพารานางปันทิตานันจะเสวนาปูชาจาชับวชุปูชานียานางเอตัมมังคารามุตตังมังปฏิรูป,ปรเทสะวาโสจะปุเพจัก,กะตะปุญญาตาอัตตะสัมมาสัมมา,มมาปณิทิจะเอตัมมังคลรามุตตังมังพาหุสัญัญะญจะสิปัญจะ วินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังครมุตตะมังมาตาปิตุอุปัทานันนางปุตตะทารัสสังฆะโหอนากราจะกรมันตาเอตัมมังครมุตตมังทานันจะธรรมะจะริยาจะยาตกานันจะสังฆะโหอนาวัชีนิกามานิเอตัมมังครมุตตะมังอารติวิรตาวิรติปปามัชปานาส จะสัญญาโมอปะมาโทจะทำเมสุเอตามังคารมุตตมังคารโวชะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญยุตากาเรณธรรมสวนางเอตามังคารมุตตมังขันตีจะโสวจัตสตาสมะนันจะทัศนังกาเรณธรรมสากัชาเอตามังคารมุตตมังอตาโปจะพระมาจารยญจะอริยสัจจานัทสานังนิพพานสัชิ กิริยาจะเอตามังคารมุตตมังพุทธสาโรกะธามเหิจิตตัญญัสะนักกรรมปฏิอสศกังวิราชังเขมังเอตามังครรมุตตะมังเอตาทิสานิกัตะวานะสัพพะทะมะปะชะราชิตาสัพพะทะโสทิงคะฉันติตัน เตสังมังคารามุตตมันติ12บทสวดรัตนปริตยังกินชีวิตตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนินางปณีตังนาโนสังอัติตถาคเตนะอิทัมปิพุเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุค่ะยังวิราคังอมะตังปณีตังยะทัชคาสักยมุนี สมาอิโตนะเตนะธรรมนะสมาธิกินจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมปุทธเศโธฐปริวันนยีสุจริงสมาธิมานันตริกัญญามาหูสมาธินาเตนะสัมโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคาราอัฏถสตังปัสสะทาจตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทกขีเนยยาสุขตาสาวกาเอเตสุทินานิมหาภารานีอีทมดิสังเครัตนังปณิตังเอเตนัสเจนะสุวัติโหตุเยสุปะยุตตามนัสาทับเหนานิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคยหรัทธามุธานิพุทธิงพุญจะมานา อิตรมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตะจิตตายะติเกผวัสสิมิเตขีนะพิจาอวิรุหิวิรุธิฉันทานิพันติทีลายาธายามปทิโปอิตรมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสุวัติโหตุยี่สิบเอ้สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรก อัตตาหาเวหิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตาธันตสะโปสัสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวเทโวณคันทภโณมาโรสหภุมิพรมุนาชิตังอปะชิตังกะยิราตถา,ารูปัสสะชันตุโน14บทส,ส,สวดเกสปุตสูตร มิทังเตนะภะคะวัตตาชานตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมะอนุสสเวนะมาปรมะปาระปะรายะมาอิติกิริยะมาปิตกะสัมปทานีนะมาตกกะเหตุตุมาะยะคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานักขติยามาระพระรูปตายะมาสมะโน โนคารุยะทาตุเมเหอัตนาวะชาเนยญาอิเมธรรมาอากุสราอิเมธรรมาสาวัชาิเมธรรมาวินยุคตาระหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอหิตายสุขายตุขายาสังวัตติอัตตาตุเมเหปชาปชาเหยญาะ ยะธาตุมเหอัตตานาวะเชยชาเนยยะธาอิเมทะมากุศระอิเมทะมาอนาคชัยอิเมทะมาวินยุปเปสัทธาอิเมทะมาสัมมาตาสมาทินาหิตายาสุขายาสังวัตันติอัตตาตุเมเอเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยยาถาปิสิบห้าบทสวดอุปาเนยยสูตอุปนิยติชีวามัปต์ มายุงชรูปนิตสนาสันติตานาเอตังพยังมราระเนเปขะมาโนปุญญานิกายราทะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตะมะปะมายังชรูปนิตสนาสันติตานาเอตังพยังมระเนเปขะมาโนโรกามิสังปะชะเหสันติเปโคโยทะกายเยนสังยะโมวาจายะอุทะเจตสสาตังตัสสะ เปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะโรติปุนตังธรมโมหาเวรคติธรมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวาหาติเอสานิสังโสธรมเมสุจินเนนะทุกคติงคัจฉติธรรมจารีสเพสังคาราอนิจจติยธาปัญญายาปสติอิอิ อัานิพินทติทุกเคเสะมโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกขาติยะธาปัญญาปัญญายาปสติอัถนิพินทติสุเคเสะมโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตติยะธาปัญญายาปสติอัถนิพินทติทุกเคเสะมโควิสุทธิยาสิบหกประสวดอปันนกชาดกอปันนกฐานะเมเกทุติยัง อาหุตะกิกาเอตทัญญายาเมธาวีตังคันเฮยะอปันนกังพาหุงเวสารนาังยันติภัปปะตานิวนานิจะอารามรุขะเจตยานิมนุษสา,าตะตัชิตาเนตัง โคสารนังเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสารณะมาคัมมะสัพพทุขะปมุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสารนังคโตจะตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกครั้งทุกขะสมุปปาทั้งทุกขสะจะอติกะมังอริยันจะอัตถังขิกังทุกขูปะสมะ ทามินางเอตังโขสาระนางเขมังเอตังสรณมุตตะมังเอตังสรณมะมาคัมมะสัพพะทุกขาปรมุจติสิปเจ็วสวดพระเทกรัตคาถา อตีตังนานวัคเมยานปติกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะเทตีตามอหินันตังอปันนันตัญจะอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลัไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธรรมังตทัะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิทามนุปะโรหะเย กบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คอนแคนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งเนืองให้ปลุกโ่งเถิดอัจเจวากิจจะมาตับปังโกชัญญามะดานังสุเวพึงทำความเพลี่ยนเสยในวันนี้และใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุง่งนาหิโนสังคารันเตนะมาหาเสในนะมาจุนาเพราะว่าความผัดเปลี่ยนกับอัจ,จุราผู้มีเสนาอย่างนั้นย่อมไม่มีแกแ่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตตมะทั ตันทิตังตังเวพะเทกัะโตติสันโตอาจิกาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมมีย่อมเรียกบ,บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจครานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตินเจริญด้วยการจากนี้แล18บทสวดพินหะปันจเวคณะปาทะชรธรรมมามีชลังอนาติตาเรามีความ แก่เป็นธรรมดาจะ่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมัมหิพาทิงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะรวงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาณะธรรมมัมหิมาณาอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปีเยหิมนาเพหิมนานานาภาววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลาดจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักกรรมหิกรรมทายาทกรรมโยนิกรรมะพันตุกรรมะปฏิสัต ล้านาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริสมิการยาวะอาปะปังวาวะตัสทายาทาวิวพาวิสมิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับของผลก,กรรมนั้นสืบไปเอวังอมีอภินังปัญจเวิตับพังเราตั้งหลายคนพิจารณาอย่างทุกวันทุกวันเชิญ19บเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจันนิทุกขพยาปัตตาจันนิพยาโสกปัตตาจันนิโสกโหตุสภเพปปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหีิสัมปตังปุญญะสัมปตังสภเปเรวานุโมทันตุสัภสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัตตายาสีลังลักขันตุสภพตาภาวนาพิรตาหุนตุขจันตุเทวตาคาตาสภพุทธาพระรัปตาบัญเจกานจัยยังพระรังอรันตานันจุอรหันตานันจะเตเชนาลักขันพันธามิสัพพโส ยี่สิบเบิดสวดเทวตาปติทานคา,าถาหันทะมะยังปฏิทานะคาถาโยพระนามะเสยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปคะเรโฮธะเรหักต่าหิงต่าหิงตาธรรมะทานีนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกโรเตทะว,วิหารามันเรเถราจามัชานาวกาจาพิขโอสารามิกาทานาปฏิอุปัส สักการามาจะเทสานิกมาจะอิสราสัปาณภูตาสุขิตาพะวันตุเตชาราผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสะชาตาอัตโวปะปาติกานียานิกังธรรมวะวรางปติจเตสเพ,พปิทุขสัสสกโรนตุสังขยางทาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมทราจะปุฆรา,าสังคโคโหตุสมะโคว,วะอัทายะจะหิตายะจั อามเหรักขตุสัตธโมสัมเพสัพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเนอริยปะเวทิติทิเต2ยี่สิบเอ็ดบทสวดสรรพปฏิทานะคาถาอหันทะมะยังปฏิทานะคาถาโยพระนามเสปุญญาสิทายกัสสะยานะยานิกตานิเมเตสัญจะภาคินโหตุสัตานันตา ปะมะนากาเยปิยาคุนาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโวทิฏฐาเมจับ่ยะเมจับยะทิฏฐาวาอันเยมชัตตะเวริโนสัปต,ตาทิทันติโลกะสมิงเตภูม,ม,มาจจตุโยนิกาปัญเจกะตุโวกาลาสังสะลันตาพะวาวะเวยาตังเยปฏิธานามมอนุโมทัน ตุเตสยังเยจิมังนับปะชานันติเทวาเตสังนิเวทะยุงมะยาทินานาณปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสะเพสตาสัทาหนตุอเวลาสุขะชีวิโนเขมะปะทันจปะปปโปลตุเตสาสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีมารดามีคุณมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลมีเวรกันก ตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสาเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสีต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภบใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทิน ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยโดยการสาธยายบทสวดมนต์ประสศุภรดิและอัคคตาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจนเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ละธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพอให้แข้าพเจ้าและครอบครัวและวัดหวงคนณพระกิ่งไพรีพินาาโดยมูลนิธิสมเด็จพระด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจน วัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจะสร้างในอนาคตก่องจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งปรปริจ,จงและคำมงคลในภระคาาต่างๆขอจงสำเร็จสักดิ์สิทุกปาการเทอญ